อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เรียนอาหรับนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งคำถามในภาษาอาหรับนั่นเองอะดาวาติลอิสติฟฮามเครื่องหมายคำถามมีอะไรบ้างคำแรกเลยก็คือคำว่าอะไรมาหรือคำว่ามาซะเราจะมาทำความเข้าใจกันอีกทีนะคะว่ามากับมาซะจะใช้งานแตกต่างกันอย่างไรใครภาษาอาหรับเราจะอ่านว่ามันมันทำไมทำไมก็คือลิมาซะลิมาซะที่ไหนไอนะไอนะที่ไหนเมื่อไหร่มะตะมะตะเมื่อไหร่ไคฟะอย่างไรไคฟะอย่างไรฮัลใช่ไหมฮัลใช่ไหมกัมเท่าไหร่กัมเท่าไหร่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายคำถามในภาษาอาหรับนะคะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะไปยังตัวอย่างของแต่ละคำกันมามาซะอะไรมันใครลิมาซะทำไมไอนะที่ไหนมะตะเมื่อไหร่กัมเท่าไหร่ฮัลใช่ไหมไคฟะอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้งานของแต่ละคำถามกันนะคะอย่างเช่นคำว่ามาที่แปลว่าอะไรและมาซาแปลว่าอะไรใช้งานแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูจากตัวอย่างกันได้เลยนะคะก็คือคำว่ามาเราจะใช้ตามด้วยกับคำนามอย่างเช่นมัสมุกมัสมุกคุณชื่ออะไรและคำว่ามาซาอะไรเหมือนกันนะคะแต่เราจะตามหลังด้วยกับคำกริยามาซาฮะดัสมาซาฮะดัสเกิดอะไรขึ้นต่อไปเรามาดูตัวอย่างของการใช้คำว่าใครในภาษาอาหรับนะคะก็คือมันมันมุฮัมมัดมันมุฮัมมัดใครคือมุฮัมมัดลิมาซาทำไมลิมาซานะกุลทำไมพวกเราถึงกินหรือพวกเราจะกินทำไมนั่นเองนะคะลิมาซาทำไมกัมเท่าไหร่สามารถถามถึงจำนวนของสิ่งของต่างๆและสามารถถามถึงเวลาได้ด้วยนะคะกัมอัสซาอะเวลาเท่าไหร่แล้วหรือจะอ่านรวบเป็นกัมิสซาอะกัมิสซาอะเวลาเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะคะต่อไปเราไปดูตัวอย่างคำต่อไปกันนะคะก็คือคำว่าเมื่อไหร่มะตะอัลลิมติฮานมะตะอัลลิมติฮานสอบเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ كيف เราจะใช้อย่างไร คำนี้ก็จะเป็นคำที่คุ้นหูกันมากๆนะคะสำหรับคนที่เรียนภาษาอาหรับมา كيف อย่างไร كيف حالك كيف حالك คุณเป็นอย่างไรบ้าง هل حضر معلم คุณครูเนี่ยมาหรือยัง หรือว่ามาแล้วหรอ หรือมาแล้วใช่ไหมนั่นเองนะคะ أين ซึ่งแปลว่าที่ไหนนั่นเองนะคะ أين تسكن คุณอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการตั้งคำถามในภาษาอาหรับนะคะ ซึ่งเราจะยกตัวอย่างให้อย่างละ1ข้อ นักเรียนสามารถที่จะนำคำศัพท์ต่างๆ ที่ได้เคยเรียนมาแล้วเนี่ยไปลองปรับใช้ในคำถามได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์